พิากล่องนะอกเอรี huh. <si ่ิาทำอสมนด้วยนะคะอ่ะพิชูมตกี้ยนในกรอบไหมคะอ๋ออาเราต้เกี้ยนในกรอบไหมคะหลี่คนเนี่ยแล้วเราไม่ปตะกูลหออ่พ่ใดๆเอาต้กีนโอ้ยันไม่เข้าคือตติ๊กตอกหรอกนะหน้นเล็กตาโตน่กลัวมาก เด็กโดดเรียนอะไม่อ่านหรอกไม่คุยด้วยนะเด็กโดดเรียนเธอมันมีแซลมอนซีอุ๊กแปดกล่องกินยังไงหมดแต่ว่าชมพู่ยังไม่อ่านน้ำอีกหรอถามว่ากินยังไงหมดใครอ่ะแซลมอนแปดกล่องใครพูดใครพูดพูดพูดใช่ไหมบล็อกทีหน้าบล็อก 得咯。大